สนยุคอยากรู้
ว้าว
มาไปกันต่อเลยบรรยากาศคอนเสิร์ตทีวี3สัญจร
ค่ะ
นะคะไปบอกว่าเจมไป ขึ้นด้วยใช่ไหมศิลปเจมใส่เสื้อสีชั้นอะบอกว่าเจม
ค่ะ
หนาวใช่ไหม
เป็นคน แพ้ อากาศแพ้ฝุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยต้องแบบแต่งตัวดูรัดกุมนิดหนึ่งเขาบอกว่าความหล่อเนี่ยไม่ต้องห่วงยังเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
ว้าวนะ
รวมทั้งพี่โตศักดิ์สิทธิ์ก่อนนู้นไปนอนให้น้ำเกลือมา
ใช่ค่ะเพราะร่างกายแย่นั่นเองนะคะ
แต่มีพยาบาลหวานใจไปเฝ้าตลอดทุกวันนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ยาใจในรักษาได้ดีนะคะเร่งจนหายวันหายคืนก็มาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยนะคะเตมีบีมกวีอีกนะคะบอยมากกี้ด้วยใช่ไหมเพราะตอนนี้ก็มีละครคู่กันเพราะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นจัดไปแบบเต็มๆเลยคุณผู้ชมจะได้ไม่เสียอรรถรสในการติดตามเนาะ
เปิดเพลงรักใคร อยู่คนเดียว อยากข้างเดียวหนึ่งเดียวหัวใจ มองไปรอบตัวยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา ร้องได้ไหมครับ คอยบอกตัวเองต้องมีสักวัน ไม่น่าหวังเธอ ทนไม่ไหว ไม่อยากห้ามใจไม่ได้สักวันอยากจะรู้จริงเอาคนที่รัก คุณเป็นเช่นไร ขอฟังเสียงดังๆเลยนะ สุดยอดครับสุดยอดครับ ทีนี้ต่อมานะครับผมอยากให้ทุกคนร้องตามผมดังๆนะครับผม ที่ไม่ทำฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจจะได้รักใคร แต่เขาที่ ขอบคุณครับ ฉันอยากพบเธอคนเดียวที่เธอได้พบ แต่ฉันคงจะไม่เคยเจอ คงไม่มีอะไรเป็นเรื่องของเรา แม้ว่าเธอไม่เคยเคยสนใจ ว่าเธอ อยู่ที่สายตาเธอฉันยังอยู่ใช่ไหม และทุกครั้งที่เห็นว่าเธอที่มองผ่านไป และฉันไปถึงเขา เหมือนว่าใจถูกดึงหายไป ฉันต้องทนยังไงอีกนานแค่ไหน
ที่มันหายไป หายไปจากใจมันนานแสนนาน เธอทำให้ฉันรู้สึก ว่าโลกยังคงอยู่เคียงข้างกัน แม้ว่าตัวฉันจะเป็นเช่นไร เธอคือความหมายของทุกลมหายใจในวันนี้ เธอคือความรักและคือไออุ่น หนึ่งเดียวที่ฉันมีใจฉันมันจะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นเพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียมเท่าหัวใจ เดียวที่ฉันมี ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นแม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนผันแต่ว่าใจฉันมันจะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นเพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียมเท่าหัวใจ ของเธอ
แบบไหน ที่เรียกว่ารักฉันไม่เข้าใจ ว่าทำไม ต้องคิดถึงแต่เธอ ทั้งที่เคยคุย ก็อยากเจอ ทำไมตัวฉันเปลี่ยนไป รักเธอใช่ไหม รักเธอใช่ไหม ก็ยังไม่รู้เลย
ไม่เข้าใจเลยสักที ถามใจตัวเอง ก็ทำแบบนี้ ตกลง รักเธอใช่ไหม รักเธอใช่ไหม หรือเพียงแค่เหงา ไม่เข้าใจเลยสักที ตกลง รักเธอใช่ไหม ก็ยังไม่รู้เลย เมื่อเธอ
ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้ง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป นะ ขอบคุณครับ หากเธอก็รักเธอก็รู้สิ่งที่ดีเหมือนกันแต่เธอก็เธอได้อย่างนั้นที่จะต้องพูดมาให้เราว่า ก็พอ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แจ๊คครับเป็นไงบ้างผมน่ารักจังเลยเนาะวันนี้
วันนี้เป็นไงบ้างคะรู้สึกดีใจไหมคะที่ได้มาที่
รู้สึกหายใจไม่ออกฝุ่นเยอะ ไม่แต่วันนี้คนเยอะมาก ขอถือเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนที่นี่
โอเคตำแหน่ง
มาแล้วชอบเพลงมากเลยอ่ะ
ไม่เคยอยู่ในสายตาใช่ปะ
ก็จะดีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เคย
อันนี้
ไม่เคยอยู่ในสายตา
จ่าเจมส์ครับ
เฮ้ยแต่เพลงพี่เจมส์ก็เพราะมาก
เพลงผมเพราะอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
เพลงอะไรคะ
รักเธอคนเดียวเท่านั้นครับ
ร้องไงคะ
โดยร้องโดยเจมส์จิรายุครับแต่ถามสิร้องให้คน
ร้องไงคะ
ไม่ว่าจะนานนี้
ร้องพอแล้ว ถูกต้องไม่ว่าจะนานแค่ไหน
เราได้จบไหม
ไม่เป็นไรไม่สบาย
อ๋อไม่สบาย
สบายไม่สบายนิดนึงค่ะแต่ว่าวันนี้เป็นไงได้มาเจอแฟนๆหลังจากที่ละครจบไปแล้ว
ค่ะสนุกนะคะแล้วก็ยังแบบให้การต้อนรับที่ดีนะคะเวลาที่เราแบบร้องเพลงละครของเราเล่นกันอย่างนี้ก็ยังร้องตามได้
ครับ
เนี่ย
ก็ดีใจครับที่ชาวจันทบุรีก็ยังไม่ลืมพวกเราเนาะรักสุดฤทธิ์ครับ
ใช่
ก็วันนี้ก็อบอุ่นเนาะก็มีแฟนคลับด้วยที่มาจากกรุงเทพด้วยใช่น่ารักมากเพราะว่าก็ค่อนข้างไกลพอสมควรเนาะที่นี่ครับ
คิดถึงไหมคะคิดถึงกันไหมคะ
คิดถึงไหมคะ
คิดถึงคิดถึงครับคิดถึง
คิดถึงค่ะคิดถึงทีมงานคิดถึงบรรยากาศกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงนะ
งุ้งงิง
คิดถึงนะครั
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งตลอดนะคะ
บ
วิ่งไหม
นิ่งมาก
มุ้งมิ้งปุ้งปิ้งกุ้งกิ้งทุกอย่างอะค่ะ
เขาจะมีหนังไทม์ไลน์
อะไรคะ
เขาจะมีหนังไทม์ไลน์
สนุกเดี๋ยวจะไปดู
สนุกมากครับผมรับรองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ13
จะไปดู
กุมภาพันธ์ครับควงแฟนของท่านไปดูด้วยนะครับ
พี่พัดมีแฟนแล้ว
โอ้ย30แล้วไม่มีได้ไงครับ
อย่าเปิดประเด็นนะคะ
ไปแซวกันเล่นๆ
เดี๋ยวไปดูค่ะเดี๋ยวไปดู จะไปดูนะจ๊ะ
น่ารักจริงเลย
แต่พี่สีเรื่องเสียงก่อนนิดนึง
ครับ
ไม่สบายส่วนเรื่องมาจากว่าพี่สี
นานแล้วครับประมาณอาทิตย์กว่าแล้วครับยังไม่หายเลย
เออเป็นเยอะเนอะ
ไทม์ไลน์
ใช่ใช่
สีเป็นไหนมา
ก่อนนั้นอีกก่อนนั้นอีก คือตอนแรกก็ตัวร้อนธรรมดาครับแล้วก็สักพักหนึ่งพอนอนไปถีบผ้าห่ม
ผีผ้าห่มเหรอ
เปล่าถีบตัวเอง
อ๋อผีผ้าห่ม
ถีบผ้าห่มตัวเองนี่แหละครับ
อ๋อ
ก็เลยเจ็บคอแล้วก็ยาวมาถึงทุกวันนี้เพราะว่าใช้เสียงทุกวัน
อ๋อคือแบบว่าแอร์เป่าอย่างนี้
ใช่ใช้เสียงทุกวันก็เลยแบบว่าต่อเนื่องมาครับก็เลยยังไม่ได้พักเลย
พักผ่อนเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับแหม น่ารักจริงเลย
จะได้มีแรงทำงานนะคะ
ขอบพระคุณครับ
แฟนคลับเป็นห่วงพี่จี
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ก็เดี๋ยวจะดูแลตัวเองให้ดีเนาะ
ผมจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอย่างที่พวกคุณจะหวังไว้เลยครับ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะคู่จิ้นคู่นี้จะมี
เขาเริ่มเบื่อเราแล้วอ่ะ
ไม่เบื่อ
เริ่มอยากจะแบบผลักไสให้ไปแล้วใช่ปะคะ
ใช่เดี๋ยวตัวเองกลับเดี๋ยวไม่สบาย
ใช่
อ๋อให้พักผ่อน
เขาอยากกลับเหมือนกันแหละ
จะบอกว่าแฟนๆเขารอแบบอยากเจอคู่นี้จะได้เจอกันจะมีโอกาสไหมคะ งานคู่ก็ได้
ก็อาจจะมีงานแบบของช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสได้เจอแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็
ก็เดี๋ยวได้เจอกันอีกครับก็รอทางสถานีเนาะว่าจะได้เจอกันเมื่อไหร่
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนะ พูดอะไรวะ
บอกว่าเดี๋ยวก็คงได้เจอกันอีกครับก็รอทางสถานีเร็วๆนี้ครับ
อ๋อสถานีโอเค
พี่พันธ์อ่ะผมแค่เป็นวงเป็นหวัดทำเป็นแบบ
เสียงอู้อี้เนอะน่าสงสารปะน่าสงสารใช่ไหม
แต่หน้ายังรออยู่ได้อยู่เป๊ะมาก อย่าลืมจีระกวีด้วยกวีไปแล้ว
เกาหลีไปแล้วเหรอ
รีบกลับมีงานต่อค่ะพี่มีพี่
น้อยใจไหมคะจีระกวีบางทีก็แย่งซีนเราอย่างงี้
แล้วก็เพลินนะคะ
แต่ก็คนชอบให้นางแบบงุงงิงกันเนาะ
แปลกคนเนาะ
ใช่งุงงิงกัน
ชอบเหรอคะ
พี่จีจะสอนเขาอีกแล้ว ค่ะเอาเป็นว่าขอบคุณแฟนๆหน่อยวันนี้มาเชียร์กันเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนึงนะคะสำหรับชาวจันทบุรีวันนี้นะคะก็สนุกสนานค่ะแล้วก็ขอบคุณที่ให้การต้อนรับที่อบอุ่นด้วยสนุกวันนี้
ปิ่น
ครับแล้วเดี๋ยวก็คงได้มีโอกาสได้เจอกันอีกครับแล้วก็ติดตามพวกงานผลงานของพวกเราทั้งสองคนด้วยครับพี่พันธ์ก็มีผลงานเพลงออกมาให้ได้ชมได้ฟังกันเรื่อยๆครับผมก็มีผลงานละครผลงานหนังก็อย่าลืมติดตามพวกเราไปนานๆนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับมุ้งมิ้งแบบบันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสารวัตร
นะ
เอาไม่ใช่จาก
ไม่จากเรื่องอะไรฮะเอาให้แน่นะฮะ
ล่าสุดฤทธิ์ไง
อ๋อนักสุดฤทธิ์เป็นผู้กองครับ
ไว้ ผู้กองเนาะกองไว้ตรงนี้เลย
ผู้กอง กองไว้ตรงนี้
แต่ว่านึกว่ามาจุดนัดพบ มันดูแบบ
ดูแบบร็อกนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วธีมรักสุดฤทธิ์ก็คือร็อกเหมือนกัน
ใช่วันนี้จะมาฆ่าเจมส์จิเลย
ไม่ฆ่าครับรักกัน ฆ่าตัวเองฆ่าตัวเอง
แต่ไม่ได้มาเยือนทีวี3สัญจรนี้นาน
นานมากแล้วครับผมจริงๆครั้งสุดท้ายก็ มากับจุดนัดพบนะครับมาตอนนั้นก็มีออมมีน้องเพชรมีหน่องครับ
วันนี้ก็มาฟินๆกันไป
ใช่วันนี้ก็มาฟินๆกันไป
ฟินหล่อ
แจ็คเป็นไรครับทำไมต้องใส่เสื้อด้วย หมอโป๊หรือหนาว
หนาว โอ้แล้วไม่โทษค่ะ ว่าหรอ
ทำไมอ่ะ
พี่บีมไงล่ะ
ก็หนาวอ่ะหนาว
ขยับมาหน่อยพี่บีมไป
โอเค
จะถามว่า
ตกไฟ
อังกฤษเราถามเลยเนาะที่ไปกับพี่แดน
ครับผม
แต่ล่าสุดรายการที่พี่บีมไปอ่ะออนแล้วนี่
ใช่ครับทางช่อง 9พูดได้เนอะ
เดี๋ยวพูดได้พูดไปเลย
ได้ครับก็ออนทางช่อง9ครับวันอาทิตย์เวลาประมาณแบบ สามทุ่มครึ่ง เงี้ยครับ
เป็นไงบ้างคะไปตะลุยมา
ก็สนุกดีนะตอนที่ไปอ่ะแล้วก็ได้เจอเพื่อนด้วยออกกับแดนนี่ก็
อุ้ย
เนี่ยครับอาทิตย์นี้
รู้จักพี่แดนหรอ
ใช่เดี๋ยวจะเจอพี่แดนเป็นตัวช่วยพิเศษนะฮะอ้าวบอกไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ
รอติดตามดูติดตามดู
คนก็คงจะรู้อยู่แล้ว ก็แดนก็มาถ่ายด้วยนิดนึงนะครับผมก็
ฟิ น
มาเจอเหมือนเป็นแบบเซอร์ไพรส์พิเศษเข้ามาอะไรนะครับผม
แดนเมื่อไรกลับมาเนี่ย
น่าจะประมาณปลายเดือนกุมภาอะไรเงี้ยนะกุมภามีนาอะไรเงี้ยครับ
จริงๆตอนที่เราเจอเนี่ยเราเจอก่อนปีใหม่
ใช่ครับ
ซึ่งพอปีใหม่เสร็จปุ๊บเราก็ได้ดูอินสตาแกรมกับพี่ออยที่คริสตัลพาร์ค
ครับ
หวานอ่ะออยอ่ะ
ออยคือใคร
เพื่อนพี่บีมอ่ะ
อ๋อเพื่อนผม
หวานนะคะ
หวานนะครับเพราะว่าเรากิน
ถ้าแต่งคนนี้ก็ยอม
จริงเหรอจริงเหรอโอเคเพราะจริงๆแล้วก็ไปที่คริสตัลปาร์คแล้วก็ คือไปกับพี่น้องนะครับก็รวมพี่น้องเยอะหลายคนนะฮะอยู่กันหลายคนแล้วก็พอดีมันมีจุดพลุก็เลยออกมายืนดูกันยืนดูเสร็จแล้วน้องชายผมก็แอบถ่ายแล้วก็เลยเอารูปที่เขาแอบถ่ายมาลงอะไรเงี้ยฮะ
รักเมื่อไหร่แต่งคะ
ขอบคุณ ก็ ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ เห็นพี่ไหน อะไร
พูดจิ้น
กูจินไหน
ออยอะค่ะ
ไม่ต้องจิ้นแล้ว
นั่นแหละเนาะก็คงจะปีนี้ละค่ะ
ก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
เพราะบ้านใกล้เสร็จแล้วนี่ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าก็ไม่รู้เลิกอะไรมายังไงเมื่อไหร่ เมื่อประมาณแบบว่า เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วยังห้ามผมแต่งอยู่เลยอ่ะ
ไม่เอาสงสารพี่อ
กะลีน่าทำไมทำพวกนี้อ่ะ
วันนี้เดี๋ยวพี่จีมาเดี๋ยวพี่จีว่า
เดี๋ยวจิก็จะกอดแจ็คกะลีนเหมือนกัน
จีไม่กอด
จริงเหรอเขาทำอย่างนี้แล้วมั้ง
บ้าเหรอ
ใช้กำลัง
ละครเรื่องใหม่พี่บีมละครเรื่องใหม่
เนี่ยฮะก็รอผู้จัดที่ ดีครับผู้จัดที่ใจดีนะครับผมที่จะแบบ
ติดต่อพี่บีมได้ก็ยังว่างอยู่
ครับผมยังว่างอยู่ครับ
ก็ตอนนี้ดูจุดนัดพบไปก่อนเนาะ
อันนี้ก็ดูจุดนั้นพบไปก่อนครับผมแล้วก็มีเดี๋ยวมีงานอะไรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับ
แดนบีมไหมคะ
แดนบีมเดี๋ยวรอแดนกลับมาดีกว่าครับแล้วค่อยฟันธง
พี่วีไม่มี
ผมไม่รู้ผมยังไม่ได้คุยกับใครเลย
หล่อเนาะ
ขอบคุณหล่อตอบแบบหล่อๆ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เราเอาตรุษจีนนิดนึงหน่อยค่ะเชื่อเรื่องความรักดวงโชคอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มาครับ โอ้เนี่ยเขาว่าปีนี้ ไม่ชงครับปีนี้ผมไม่ชงเขาว่าปีนี้ผมดี แต่ว่าก็ว่าจะไปไหว้ก่อนก็คือเหมือนคือจริงๆชงหรือไม่ชงเราก็ไปไหว้อยู่แล้วล่ะนะครับผมเพื่อแบบเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับ
เชื่อเรื่องตรุษจีนอยู่
เชื่อครับโอ้โห ดูหน้าตาดูผิวพรรณซะขนาดนี้ไม่เชื่อก็กระไรอยู่นะครับผมก็จริงๆก็ ความเชื่อทุกอย่างที่เป็นสิ่งดีๆก็เชื่อหมดแหละครับ
วายนี่ไหมคะ
หวายนี่ ทำไมอ่ะ งงเหรอ ครับเขินทำไมแล้ว
ดีครับ
แหม
รอสวยจบไปแล้วแต่ยังดังเปรี้ยงอยู่เลยน้องเจมส์จิ
ใช่
อยากจะได้หนุ่มโหดแบบเมื่อกี้จังเลยค่ะ
เอ้ย
ชอบแบบนี้เหรอ
ค่ะตบจูบตบจูบอย่างเงี้ยค่ะพี่จูบ
ชอบแบบนี้เหรอ นะชอบซาดิสซาดิอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม
อ่ะ
มาดูที่ตอนนี้ในส่วนขวัญเขารับไม้ต่อไปจากรักสุดฤทธิ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือน้องเจมส์เนี่ยส่งไม้ต่อให้พี่บอย